Yeah.
It's Friday, Friday, gotta get down on Friday. Everybody's looking forward to the weekend, weekend. Friday, Friday, getting down on Friday. Everybody's looking forward.
สวัสดีครับ พบกับผม Mr. Crazy ครั้งครับ ตอนนี้ก็ มีช่วงใหม่ ก็ไม่รู้ว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรดีนะ ก็อยากให้ลอง request ดูกัน ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อกล้องมาติดดีไหม แบบว่าถ่ายหน้าแล้วก็ถ่ายพูดไปด้วยก็ นะ จริงแล้วที่เพิ่มช่วงใหม่มาก็เพราะว่าอยากจะลงคลิปให้ได้อาทิตย์ละสักอย่างน้อย2คลิป ก็เลยคิดไม่ออกว่าจะลงอะไรก็อ่ะ เอาเป็นว่าเพิ่มช่วงมาแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีกล้องไม่มีอะไรก็ถ่ายเกม อาจจะว่าพูดไปถ่ายไปเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ลืมบอกชื่อช่วง อาจจะดูไตเติลมาแล้วก็คือช่วง Friday with Mr. Casey นะครับ ก็ไหนๆก็เป็นช่วงใหม่ใช่ไหม การเริ่มต้น จะพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นแล้วกัน ก็บางทีก็ใน channel อาจจะลงอะไรไร้สาระบ้างแล้วก็นะ มีแต่คนบอกว่าดีนะ นานๆทีจะมีคนทำอะไรที่มันมีสาระบ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่ channel การเริ่มต้นเนี่ย พูดถึงการเริ่มต้นเนี่ย channel ส่วนใหญ่ของเด็กนะผมก็เห็นเยอะมากเลยนะ channel ส่วนใหญ่ก็เป็นของเด็กๆทำกันหนุกหนานหนุกหนาน ไอดอลก็จะเป็นใครนะ เช่นไอดอลที่ดังๆก็ออยโรเบเกอร์อันนี้ก็ดัง หรือจะเป็นพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์จะเบริเฟอร์เบริเฟอร์นี่เขาจะมีสาระหน่อยแต่ผมไม่ได้ว่าคนอื่นไม่มีสาระนะ แต่ว่าผมจะบอกว่าคือเป็นเหมือนว่าให้ความบันเทิงอะแล้วก็เด็กส่วนใหญ่ก็จะเห็นพี่คนนี้เขาทำอยากทำมั่งก็ทำตาม ก็ดีนะก็เป็นเรื่องดี แต่จริงๆผมมองว่ามันยังไงอะคือตั้งแต่ฝันผมเด็กๆแล้วว่าอยากจะดัง แต่ผมไม่รู้ไงว่าเป็นฝันสูงสุดของผมเลยนะ คือดังให้คนรู้จักเนี่ย ให้คนรู้จักเยอะๆเนี่ยเป็นความฝันสูงสุดของผมเลย แต่ตอนนั้นก็ยังเด็ก ก็ยังไม่รู้หนทางว่าจะ เอ้ยถ้าเราอยากจะ เอ้ย <laughs> ถ้าเราอยากจะดังเนี่ยต้องทำไง ก็เผอิญว่า อุ้ย ไปเห็นนี่เลย ชอบมาก พี่นาคเกมเมอร์ โอ้ย เขาเป็นคนที่แบบว่าสุดยอดอะ เขา cast เกมโดยที่ ไม่มีคำหยาบอะ แล้ว สนุกด้วย หลังนั้นมาผมก็เจอ พี่ออย พี่ออยนี่เขาก็ cast เกมแนว ฮ่าฮ่าตามใจฉัน ก็ เอาความบันเทิง แต่ตอนนี้เขาก็เข้า EMP ก็ทำคลิปสาระเยอะ แล้วก็จะมีที่ผมชอบอีกก็คือพี่แฟบ แฟบเกมเมอร์ หรือที่เรียกชอเชฟนั่นเอง อันนี้เรามาเพื่อเอาลาวาเดียววะเนี่ย นอกเรื่องละ นอกเรื่องละ ก็ นั่นแหละ ทำให้ผม เริ่มต้นว่า เอ้ย โอ้โห ถ้าเราทำใน YouTube เนี่ย ดังได้ด้วยเว้ย เราก็จะ ลองทำมั่ง แล้วก็ลองทำ หรือว่า ผมก็ไปเจอกับ อีกคนหนึ่ง ที่ตอนนี้ก็เป็นคนทำ intro ไอ้นี่ผมด้วยนะ intro เพลงไอ้นั่นอะ ที่มีคนถามว่าเพลงอะไรเนี่ย เพลงเนี้ย เนี่ย เขาก็คือ 4F Joker Man นะครับ ก็ที่อยากจะบอกก็คือว่า ไหนๆเราจะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราคิดว่าเราจะเริ่มต้นเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นยังไงอะ เริ่มต้น หลายคนมองว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะเริ่มต้นเนี่ย เราต้องทำตามคนดังๆ เช่น อยากทำตามพี่ออย หรือทำตามพี่เอก หรือ พี่เบ แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างเนี่ย ว่าเราให้เป็นตัวของตัวเองดีกว่า เราอย่าไป โอ้โห พี่คนนี้เขาทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โห เก่ง เท่ ทำบ้าง ทำมั่ง มันไม่ใช่อ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเราเป็นใครอ่ะ เราจะไม่ใช่ตัวเราเองแล้วอ่ะ มันจะไม่ใช่การเริ่มต้นของเรา นะครับ ก็ นะ ก็อยากจะทำช่วงมีสาระมั่งก็นี่เป็นช่วงเริ่มต้นเลย เริ่มต้นเลยของช่วง Friday with Mr. Crazy เอ้ยไม่เอาอย่างนี้เราไปลอก PewDiePie อีกมา ไม่ดี PewDiePie เขาทำเสียงแหลมๆก็ฮาดี แล้วก็อีกอย่าง เห็นมีคน ถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ ที่พากย์หนังบางทีแบบ เอ้ย พี่พากย์ผิดหรือเปล่า พากย์อะไร นั่นน่ะ จะมาพูดเรื่องนั้นด้วย จริงๆแล้วผมไม่ได้พากย์ผิดนะ ต้นฉบับเขาอะมันแปลมาอย่างนั้นเลย ผมแปลตามต้นฉบับเป๊ะเลย จะไม่ค่อยแม่นอังกฤษเท่าไหร่นะ แต่ก็ งูปลาปลา snake snake fish fish นะ <laughs> นั่นแหละ ก็พอไปได้ ก่อนนะครับ ก็อยากจะ บอกแค่นี้แหละว่าถ้าไหนๆเราก็เห็นเด็กเยอะนะที่แคสเกมอ่ะ นี่จะบอกผมว่าเอ้ยผมก็เด็กผมไม่ได้อายุเยอะอะไรไม่ได้แก่บางคนบอกเฮ้ยเสียงแม่งเหมือนเด็กมากเลยอ่ะ ใช่ยอมรับเลยเสียงเหมือนเด็กมากเสียงผมเล็ก ไม่แตกหนุ่มมาที <laughs> ก็ยังเด็กอยู่เลยครับยังเสียงไม่โตสักทีหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็ใครอยากให้เห็นในช่วง Friday with Mr. Crazy ทำอะไรก็ลอง request มาดูนะครับ แต่หลายคนก็บอกอยากเห็นว่าทำสาระโอเคนะก็จะลองมีสาระบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรละอยากจะบอกแค่นี้แหละ สำหรับใครที่คิดจะทำนะผมเชื่อนะ ว่าหลายคนอะทำได้ เก่งด้วยบางคนเก่งเก่งมาก แต่ว่า ไม่มีความเป็นตัวเองเท่าไหร่ ก็นะครับ ผมก็จะพยายาม ทำสุดความสามารถของผมนะ ผมก็มี แรงบันดาลใจจากมีใครคนนึงไม่รู้มาเม้น ในคลิป แบบ ผมตัดภาพมาทำเป็นเดสก์ท็อปทุกครั้งที่เปิดคอมนี่ผมมีกำลังใจทำ ก็นะครับไหนๆก็ไหนๆมาเข้ามาใน Minecraft โลกผมละ ก็พามาให้รู้จักเพื่อน3คนของผม คนนี้ชื่อแอนดี้ โอ้ก็สวัสดีเนาะ คนนี้เขาแก่มากอยู่มานานมากชื่อแอนดี้นะครับคนนี้เขาจอร์จอ้าวจอร์จนี่น้องไข่นี่หว่า สวัสดีครับไม่ใช่ อันนี้จอร์จ จอร์จเสียงไงดี ก็นะครับนะผมชื่อจอร์จนะเนี่ย โอเค อันนี้ก็โอ้ยเราอยู่ในโลก Minecraft เหงาๆก็ต้องมีเพื่อนสาวโรสนะครับอ๋อนี่เพื่อนสาวทำเสียงไงดีวะช่างมันเถอะโอเคมันก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เรา ให้เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเชื่อผม เอาละกูเอาเนื้อออกมาไหมเอ้ย เอาเนื้อออกมาทำไมวะเนี่ย โอเค งั้นลาไปแล้วครับสวีดัสครับ